ขออนุญาตให้ดูนะครับ มันจะเกิดอาการเป็นอ่าถ้าเราชนะมันจะกลายเป็น เบิ้ล มันจะเบิ้ล แต่วันนี้คงไม่เบิ้ลนะครับ เพราะเรายังไม่ได้ลง เห็นไหมครับท่านผู้ชมมันจะเบิ้ลเบิ้ลมาเลยโดยอัตโนมัติ และต่อไปนะครับ มันก็ เบิ้ลอีกรอบหนึ่ง ถึงไม่เบิ้ลรอบนี้มันก็ไปเบิ้ลรอบหน้า เห็นเห็นการเบิ้ลของเขาหรือยังครับ นี่แหละคือการเบิ้ลของแท้